ก็ขี่มอไซค์ออมไปแต่หามอไซค์ก่อน
พวกนี้ว่าเป็นหยังดอก เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นเสียงดัง
ก็เลยคือดรอปเถอะวะ
เออ
คือพันธยาหมันหลายโพดทีเนี่ย เออทำไมหลายโพดที
เออโคตรดรอป
ยังไม่เนี่ย
บอกต้องเห็นหยังดอก เฮ้ยการมาการมาลบลบไม่เห็น เฟรมเรทโอ้โหกาดที่นี่ขึ้นมองไกลแท้เฮ้ยมองกันไกลดีวะ เฮ้ยกูตกเขา เฮ้ย โอเคถึงละ อ่าอย่าลงน้ำ <laughs> ซ่อนได้วะเนี่ยเอาซ่อนไม่ได้เออ
What อะไรวะเนี่ย
ซ่อนไม่ได้ไปโดนห้อง
ไอ้เรื่องมีด้วยนะ
แล้วกาด ใส่เรือ
อันนี้เรื่องคัน
แต่มัน
มันเห็นบ่
พอแต่มันอันนี้
ฮะ
มันบ่มีทางไป
ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ว้าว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  เขายิงกันเลยนะยิงแล้วก็ นั่นมัน
ถ้าเขาเฟลมันจะเกิดอะไรเนี่ยเอาเริ่มใหม่หมดเลย
แย่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆมึงจะขี่รถมาอย่างนี้ไม่ได้นะสัตว์ เฮ้ยพืชพันธุ์มึงนี่เยอะจริง
แหลกจนพื้นพันเนี่ยแหละกู
ๆอืม
<laughs> เราเป็นขี้เดียวคนเดียวพอเลย
อีกไกลแค่ไหนกันเชียววะ
ไกลละไกลละ ไกลถึงจับได้แล้วเนี่ย
โอเค
ไม่ไกลนี่มันก็ส่องกล่องกันวะ
อืมมันอยู่มันอยู่ทั้งเงินหอคอยหรอมั้ง มันเลยมองกันไกล อ่าตรงนี้จะเข้ายังไงฮะแม่ง
แซมแซมมึงวิธีทางเขาอยู่เป็นดิ
เป็น เก็บเสียงอยู่ไหม
สามตัวมันนี่นะ
ต้องรีบยิงก่อนมันที่เลิศอ่ะ เออ
อ๋อมันบ่หูตัวเนี่ยมันบ่หูตัวเนี่ยมันเก็บเสียงเนาะ
จริงมึงเอามึงเอาตัวนั่นดิ
ตัวเดียววะ
มันดูแล้ว
เฮ้ยเฮียละ
เชียอะไร
กดตีใช้แมส
ไปเลยไปเลยพุ่งไปเลย ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
วัดแต่แฮกเฮียเนี่ยรับกูเนี่ย
เร็วเร็วไป สตาร์ทรถเร็วๆหน่อยโอ้
แม่งแลนออมเลยนะ
โอ้โหฮอมา
ว้า แย่ละ
ไม่ไงสัตว์
มึงไปอีหลีดิ
เข้าไปแม่ง ลงลงขึ้นเขาคัดซินอย่างเขาคัดซินมึงยืนทำไม ตาย โอ้โหมึงยังเอาฮอมา
<laughs>
ตกไปดิ เชี่ยนี่มาแต่ไหน เชี่ยหลายแท้
เขาก็ยางเข้าไปจั่งใดวะ
มันคือในกด E แต่กูกดบ่ทันนะเมื่อกี้ สัตว์ไผสู้ได้เฮีย
เรียบร้อยอะ